สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการหารนะมาในหัวข้อการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งอ่าตัวตั้งคือยังไงนะคะ สองหลักตัวหารและผลหารหนึ่งหลักโดยการหารยาว คลิปที่หนึ่งนะคะ อ่ามาดู สถานการณ์แรกก่อนนะคะเพื่อความเข้าใจว่าการหารเนี่ยคืออะไรนะคะ จากรูปนะคะเขาบอกว่ามีดินสออ่าสามสิบแท่ง แล้วเห็นไหมคะว่ามันมีอยู่สามสีใช่ไหมสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีแดงใช่ไหมคะสีฟ้าก็จะมีอยู่สิบแท่งถูกไหมลูกสีเหลืองก็จะมีอยู่สิบแท่งสีแดงก็จะมีอยู่สิบแท่งนะคะ แล้วมีเด็กอยู่ห้าคนนะคะคำถามคือ จะแบ่งดินสอทั้งหมดนี้นะคะเท่าๆกันแล้วจะได้คนละ กี่แท่งอ่าคนละนะคะกี่แท่ง อ่า การหาคำตอบนะคะเราก็จะ ค่อยๆให้ทีละคนใช่ไหมคะเราจะสามารถแบ่งสามสิบแท่งนี้ได้ ดังนี้เลยเห็นไหมคะว่าสีฟ้าเนี่ย ถ้ากองรวมกันก็คือมีอยู่สิบแท่งใช่ไหมคะเราจะแจกจ่ายให้กับเด็กห้าคนก็จะได้คนละ สองแท่งก่อนใช่ไหมคะต่อไปสีเหลืองก็มีสิบแท่งก็แจกให้เด็กห้าคนก็จะได้คนละสองเล่มเอ่อสองแท่งนะคะ ต่อไปสีแดง อ่าก็แจกเหมือนเดิมเลยแล้วแสดงว่าเด็กหนึ่งคน อ่าเจอจะได้ดินสอคนละ หกแท่งใช่ไหมคะแต่ในทางคณิตศาสตร์นะคะก็คือเราเนี่ยจะหาโดยวิธีการยังไงเอ่ย ก็คือเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะยังไง ก็คือเอาสามสิบนะคะสามสิบได้มาจากไหนก็คือดินสอสามสิบแท่งนั่นเอง นะคะแล้วหารห้า ห้าคืออะไรเลยคืออะไรคะ ห้าก็คือเด็กนั่นเองอ่าก็ มีดินสอสามสิบแท่งแบ่งให้เด็กเท่าๆกันด้วยนะจะได้คนละ กี่แท่งเอ่ยเราหาคำตอบได้จากภาพก็คือหกใช่ไหมดังนั้นในสี่เหลี่ยมก็คือเลขหกนั่นเองนะคะก่อนที่เราจะ เอ่อเรียนรู้การหารนั้นนะคะให้ เอ่อมารู้จัก ตัวเลขแต่ละตัวก่อนนะคะ อ่ามาดูตัวเลขแต่ละตัวว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะอ่ะตัวเลขตัวเลขแรกเลยนะคะก็คือสามสิบใช่ไหมคือตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าสุดเลยเราจะเรียกมันว่าตัวตั้งไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ตามนะคะตัวหน้าเราจะเรียกว่าตัวตั้งนะต่อไปหารหารด้วยเออหารด้วยเลขอะไรอ่าตัวนี้นะคะก็จะเรียกว่าตัวหารนะต่อไปตัวสุดท้ายเลยก็คือเลขหกถูกไหมเลขหกก็คือผลลัพธ์นั่นเองเราจะเรียกตัวนี้ว่าผลหารก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะจากการหารโอเคไหมอ่าเราต้องจำด้วยนะว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยเรียกว่าอะไรเนาะตัวหน้าสุดคือตัวตั้งตรงกลางนะคะหารด้วยอ่าตัวเลขก็คือตัวหารแล้วก็สุดท้ายก็คือผลลัพธ์นะคะเราจะเรียกว่าผลหารมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะยี่สิบเอ็ดหารด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่อ่าวิธีทำนะคะเขาเขียนให้เราแล้วนั่นก็คือตัวไหนเอ่ยยี่สิบเอ็ดนะคะก็คือตัวตั้งเห็นไหมลูกตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าสุดเลยนะคะข้างบนนะคะอ่าเราจะเรียกตัวนี้ว่าตัวตั้งใช่ไหมแล้วสามก็คือตัวหารนั่นเองก็คือตัวที่ไปหารยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะแล้ววิธีการหาคือหายังไงเราจะดูที่เลขสามเป็นหลักนะคะสามเนี่ยคูณเลขอะไรแล้วได้ยี่สิบเอ็ดอ่าท่องสูตรคูณนะคะเราต้องแม่นแล้วนะสามคูณอะไรแล้วได้ยี่สิบเอ็ดอ่าเราก็คือตอบเจ็ดนั่นเองเพราะว่าสามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดนะคะแล้วพอได้อย่างนี้แล้วนะคะให้เอามาลบกันถามว่ายี่สิบเอ็ดลบยี่สิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยแน่นอนคือศูนย์ใช่ไหมคะแต่เวลาตอบอ่าเวลาตอบเนี่ยเราจะตอบเลขข้างบนนะคะบนสุดเลยนั่นก็คือเลขเจ็ดนั่นเองและเลขเจ็ดที่ได้นะคะเราก็คือผลหารยังจำได้ไหมเนาะอ่าตอบเราก็คือตอบเจ็ดได้เลยค่ะไม่ยากเนาะอ่ามาดูตัวอย่างที่สอง สามสิบหารด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะยังจำวิธีคิดจากข้อที่แล้วได้ไหมคะว่ายังไงเอ่ยก็คือห้าคูณอะไรแล้วได้สามสิบอ่าห้าคูณอะไรแล้วได้สามสิบก็คือห้าคูณหกนั่นเองถูกไหมห้าคูณหกได้สามสิบนะคะแล้วสามสิบลบสามสิบจะได้ศูนย์อ่าทันไหมเอ่ยเวลาตอบจำได้ไหมเอ่ยว่าตอบตัวเลขตัวไหนตัวข้างบนนะคะดังนั้นเราก็จะตอบหกเลยเนาะอืมต่อไป ในตัวอย่างที่สามนี้นะคะ เจ็ดสิบสอง หารด้วย แปด เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะวิธีทำนะคะ เห็นไหมคะ แปด ตั้งก่อนเนาะ อ่า แล้วไปหาร เจ็ดสิบสอง หมายความว่า แปด เนี่ย คูณอะไรแล้วได้ เจ็ดสิบสอง ค่ะ อ่า แปด คูณอะไรได้ เจ็ดสิบสอง ก็คือ แปด คูณ เก้า นั่นเอง แปด คูณ เก้า นะคะ ก็จะได้ เจ็ดสิบสอง ใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะมาเขียนตรงกลางเลย อ่า แล้วเอามาลบกันค่ะ ลบกันก็เหลือ ศูนย์ ถูกไหม อ่า เวลาตอบก็คือตอบข้างบนนะคะ ก็คือตอบ เก้า เลยเนาะ ไม่ยากเลยถูกไหมคะ นักเรียนสามารถทำเองได้นะคะ ด้วยตนเองได้เลยเนาะ อ่า อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ subscribe ช่องครูดาด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ